ต้องทอดทิ้งกรุงกบิลพัสไปถูกยากอยู่ในป่าอิสิปตนามาฤกทายวัน บำเพ็ญทุกขริยาเกือบจะสิ้นพระชนชีพเพื่อจะได้ธรรมะหมายโลกอยู่เป็นสุข จ้านว่าปลื้อแต่นุ่นยางมันย่อยอยู่ นี่มันเรื่องไรที่เอาวอนอนุ่นกับหมาอม ฮะ คณีจูทำให้ภิกษุเอิญผู้บริสุทธิ์หมดจดอยู่ในธรรมะปล่อยมัวมองฮะ นี่ดีที่จ้าเน้นจากก้อนและจ้านไม่เอ็นไม่แถวเดินอยู่ คณีคนมันไม่รู้ องค์พระศาสดาตรัสฝากศาสนาไว้กับพุทธบริษัทสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาและชูมาทำปันนีนี้มันปันปลื้อลูก ว่าแล้วว่าหรือที่มาหรือที่มา การบวชนะลูกเออมันต้องบวชตามพุทธบัญญัติ สมัยก่อนก็บวชแบบเอหิภิกขุ อุปสัมปทาคือองค์พระศาสดาบวชให้ แล้วหลังจากนั้นก็ได้บวชโดยการ ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งคือไตรสรณาคมแต่ปัจจุบันนี้ ก็ไม่ได้บวชแบบนั้นแล้วก็ใจแบบยตุจติกรรม ต้องมีอุปัชฌาย์ต้องมีโบสถ์ไม่ใช่รู้บวชเอาเอง ไม่เหลืองไม่เราเอาวอนไปกลับไปอ้อนุ่นไปไป อันนี้ได้เรื่องบวชเช็ดชึกกูหัวกินกางเกงไงแล้วลูก ชาตินี้นำความไปแจ้งเตราสมาคมนะถ้าชูอย่างอีดื้อนะ พี่น้องแล่ไปกันกับ แล่ไปกันนะพี่น้อง ถ้าว่าพระปันนายเตงนายนุยนี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งกันทำให้ผู้เขาที่มีความบริสุทธิ์ปล่อยมัวมองจัดกี่กลานี้พูดลูกพูดกระชูไม่เข้าใจชูกลาทำถึงขนาดนี้ ไม่เหลืองไม่ราวปันนี้แล้วมึงที่ว่าไปตีก็จับมาได้แต่สิงคโปร์นะวัมปันนี้ จะคิดกันยังไงต่อไปไม่ต้องกลัวตามพ่อมามณีแดง ออแล้วคณะนี้ซองอลัจีออกจากวัด มีได้ปฏิบัติในธรรมกรรมฐาน มาก่อนป้อมบอมจีวร ยังไม่รู้ในสันดานรอตั้งนิทาน อดซองอลัจี อ๋อนี่ยายนี้มันยังยาว อ๋อนะน้องมันยังยาว อันนี้เราเป็นการชี้ให้พี่น้องได้มองเห็น ความบริสุทธิ์ในพุทธศาสนาเราต้องอาศัยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้เข้าถึงธรรมะ มารศาสนามันมีมาแต่โบราณโบราณที่ฉกฉวยโอกาสอย่างนายเท่งและนายหนูนุ้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาไว้ซึ่ง พุทธศาสนาอันบริสุทธิ์ต้องกำจัดมารศาสนาอย่างนี้ออกไปให้ได้ นายหนูนุ้ยนายเท่งยังดื้อแพ่ง ออกมาจากสำนักโพเอน เขาจะไปไหนอย่างไรยังไม่มีใครทราบแต่อยู่ในลักษณะเช่นนี้ โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชม มาสู่ดินแดนของพระมหานครปากเซ ท่านขุนพลปราบไปรี และธิดาสาวบาหยัน ได้รับพระราชสารด่วนที่สุดจากดินแดนของพระมหานครโครนบ พระองค์ได้ทรงมั่นหมายบาหยันไว้เพื่อเป็นคู่แต่งงานขององค์ชายลอยศักดิ์ สองพ่อลูกกำลังนั่งปรึกษาหารือกันอยู่ บาหยันก็จะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ถ้าพี่น้องหาความเข้าใจจากนิยายครับ ด้วยเจ้าตานีมีสารา นี่มามันติดาผู้ที่พอรัก ปลื้มใจนักหน่อยนู่นี่ได้มีคู่เสน่หา เมื่อลอยสักสำเร็จในด้านการวิชา เขาจะมาวิวา เอาตีดาพอปีกลองวัง อดแสนปลื้มใจเธอทราบข่าว อ๋อนั้นหรือบ่าวเข้ามามา ก็ปลื้มใจทราบข่าวบ่าวเข้ามามัน ตอนนี้เราวันใจจมชีวิตน้องสมหวัง ก็ได้แต่คอยคอยคอย ไม่ว่าพี่ลอยป่าน้องปีกลองวัง นี่มานั่งเฝ้าคอยขันมากลอยเข้ามา ยามลมวาวมันเอาหน้าหัวใจ ก็ถึงหน้าลมวาว หน้าหัวใจ ขึ้นปีไหมเออปีลอยปล่อยให้น้องคอยหา ยังไม่รู้ว่านานไม่นานสำเร็จด้านวิชา ต้องอีกมีจากกันมากมา เข้ามาปานูกอดน้อง โอ้โห พ่อขาองค์ชายลอยศักดิ์แน่นอนเลยลูกเป็นพระราชสารของพระมหานคร โครนบ อีกไม่ช้าองค์ชายลอยศักดิ์สำเร็จด้านการศึกษาเขาจะมาแต่งงานลูกบายันของพ่อโอ้ยพี่ถอ บายันจะแต่งงานแล้ว เอาเลยดีแล้วแต่แต่งงานคำว่าแต่งมันดีตั้งเบ้ ดีไงคะแต่งจีนกับว่าน แตงกวากระร้อย เมียนจะต้องไปกินข้าวในครัววันนี้แม่ครัวปีแต๊ดก็ให้กินมันจะกินแตงกวากระร้อย หางหมูกระร้อย ขอบคุณไปถึงหางหมูแล้ว แต่จ้าเลี้ยงโตได้อย่างดี ไข่เจียวกระร้อย คณีคุณบายันแต่งงานมาดูกินกันถึงไหนไหม ไอ้โถมึงเตรียมตัวไว้พร้อม พ่อคะแล้วแต่งงานแล้วบายันจะอยู่เมืองนี้หรืออยู่เมืองพี่ลอยล่ะแล้วทำไมไม่มีแหวนมันหล่อไหมคะพี่ลอยอ่ะเอาทีละคำถามนี่ลูกพ่อตอบไม่ทันรูปหล่อมากอ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าครับพ่อเอายังไงลูก หนูจะอยู่ในไปเยี่ยมพี่ลอยในเมืองนครโครนบ พี่ลอยมาวันไหนแต่งงานที่เลยไม่ดีเหรอคะ เออก็ดีเหมือนกันลูกอย่างน้อยๆก็ไปรับใช้ก็ก่อน นะ ไปรับใช้ องค์ชาย รับใช้พระราชบิดามารดาเขาค่ะ และพ่อจะติดตามไปทีหลังลูก ดีแล้วโถ การจะไปอยู่ในเมืองพี่ลอยคอยหาคนรักแต่งงานแล้วก็จะนำ ลูกมาฝากพ่อ แม่เออแต่ยังไม่แต่งงานที่ได้เอาลูกมาควักแล้ว คนนี้มันแปลกเลยคนใจมายิงทำไมก่อนคนนี้คนยิงไม่ห้าใจมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เธอรีบไปรีบมานะลูกนะ มีปัญหาอะไรส่งข่าวให้พ่อค่ะหนูลาก่อนนะพ่อนะเอาพูดติดตามไหมลูกไม่ต้อง อืมโถดูแลพ่อด้วยนะคะบายันจะไปอยู่เมืองของสามีพี่ลอย ให้โชคดีนะน้องบายันค่ะพร้อมแก้มซ้ายแก้มขวาไม่จูบ ไอ้บ้าเดี๋ยวเด็กมันเผลอจูบมาจริงแล้วก็คนเท้ามันเผลอได้แรงออกจริงนั่นแหละ มึงเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้พร้อมไอ้โถการแต่งงานไม่ช้าแล้ว เราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันไอ้นั่นแน่นอนนะครับเพราะนั้นเราต้องเตรียมไว้ให้พร้อมในไหนก็คุณบายันจะได้เป็นเนื้อคู่ขององค์ชายลอยซักชาย โอ้เฝ้ารอคอยนี่ลอยซักที่รักลูกบายัน แจมจันจากปารา ไม่ว่าจะไปหาเมืองใหญ่ รอลัดตัดตุงหน้าปากาไม่มุงเวียงใจองค์ใจลอย อ๋อไม่ว่าไปคอยรอ อ๋อนี่ไป คอยรอ วันเวลาล่วงเลยมาแล้วหกเดือนในสำนัก วัดคงคาวน ลอยศักดิ์ได้รับการศึกษาจากจันแรมสานุศิษย์ของอาจารย์ หมดเวลาวาระพรุ่งนี้จะต้องไปศึกษากับพระอาจารย์ ในยามดึกของคืนนี้ องค์ชายลอยศักดิ์ กำลังนั่งสนทนาหารือกับนายแก้วผู้เป็นพี่เลี้ยง จะด้วยเรื่องใดสาระใดครับทำความเข้าใจจากนิยายครับท่าน อ๋อด้วยซ่อนรักมันมาปักสวง ปีหน้ามันเกิดเป็นความห่วงคองมาเจอน้องที่ในไพร ปีตุกใจเธอนักหนา เป็นผู้ที่รู้ในพระธรรมขององค์พระสัมมา มีธรรมะอันเลิศล้ำ เหล่านี้ปีนี้ประจำใจ งากได้คนดีผู้นี้ ออกเป็นคู่ชีวิต เหมือนสวรรค์ลิขิต อยากนำน้องไปเมืองใหญ่ แต่เขาเป็นครูเราเป็นศิษย์ นี่จะคิดอย่างไรเกิดพูดไปศิษย์รักครู แล้วเราต้องอายผู้คน อโบราณว่ารักข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวตีตายหนึ่ง อ่อนนาพี่ชาย โบราณว่ารักครั้งเดียวเหมือนข้าวเหนียวที่ตายหนึ่ง มาคิดถึงแล้วอยากตาย วันละลายลายอ่อน เออพี่แก้ว พี่แก้วครับครับ ผมเอ่ออยู่ที่นี่หกเดือนแล้วจากองค์ชายลอยซักนี่เป็นผู้มีนามประใจเปี่ยมรอน ครับผมเรียกพี่แก้วพี่แก้วอย่ามาเรียกผมว่าองค์ชายครับเรียกว่าน้องลอยสัก ฐานันดรอาจารย์บอกแล้วองค์พระศาสดาท่านพยายามเลิกชั้นวรรณะเลือดพี่แก้วก็เหมือนเลือดผมไอ้ยะละกาผมปลื้มใจครับเออพี่แก้วครับครับ พี่ทองว่าเออเดือนหกนี่พี่ทองจะแต่งงานกับครูจันแรมเหรอ ค่อยพี่ทองอ่ะเชิญผมมางานแต่งงานกับครูจันแรมอ่ะ ครูจันแรมน้อย เอ้านี่พี่แก้วไม่รู้เลยว่าครูจันแรมกับพี่ทองก็เป็นคนรักพี่ทองบอกว่าครูจันแรมมีท้องสองเดือนแล้ว ตายไอ้ตอง โหลตึงน้องจันแรมเนี่ยมันชี้กู้คาดนะ ท้องมันแฟนมันเยอะเลยเหรอครับ น้องเบนปอนจีตาเดี๋ยวรอเวลาสักห้านาทีก็แขวนท้องเหรอ จินตราเดี๋ยวมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มาอ่ะอ่ะอ่ะแขวนทองเหมือนกันโอ้ ทองนี่จีบผู้หญิงเก่งนะ มันพูดเอาได้ ทำไมผู้หญิงไม่ใจรู้ เอ้า แล้วครูจันแรมล่ะ น้องจันแรมแกไม่มีคนรัก แกบอกแล้วว่าชีวิตนี้แกอุทิศให้สังคมแกเป็นเด็กกำพร้า ครูจันแรมไม่มีคนรักเหรอครับ อ่ะกูรู้อยู่บ้าวนี้รักครูอยู่นี่ แต่ว่าไม่อ่านพูดจริงเหรอพี่แก้วจริง เฮ้อเหรอครับ ผมรู้ว่า นะก็โทษน้องนาเจพูดอะไรนะผมรู้ว่าน้องหลงรักครูอยู่ เฮ้ยพี่แก้วอะไรมาพูดอ่ากันแล้วไป พี่รู้ได้ไง องค์ชายครับโบราณก็ว่าสิ่งสามประการที่เราปิดไม่ได้มีอยู่สามโรคใครเป็นแล้วต้องบอกให้ผู้อื่นรู้ โรคที่ปิดไม่ได้มีสามโรคครับโรคอะไรอ่ะหนึ่งโรคเอ้ยครับ คนจะเอ้ยปิดเผื่อนไม่ได้เพราะต้องเอ้ยเผื่อนได้ยินจริงไหมจริงครับช่องโรคคันครับ โรคคันเคยเป็นปิดไม่ได้เพราะมันต้องเกาเผื่อนเห็น จริงไหมน้องจริงครับพี่แก้วแล้วโรคอะไรอ่ะโรครักครับ โรครักถ้าใครรักใครแล้วปิดไม่ได้ดึกดึกปลุกขึ้นมานั่งคุย พี่แก้วว่าผมเหรอแต่จริงไหม ผมรักครูจันแรมครับฮีก็ไม่รู้ว่าและคืนว่าองค์ใจกอดป้อมจูบดังเปียบนอนเบอร์น้องจันแรมจริงเหรอครับพี่แก้วผมจูบพี่แก้วเหรอเฮ้อป้อมอย่าได้ป้าเลย ผมมันเวรกรรมนะพี่แก้ว ผมบอกจริงๆว่าผมรักครูจันแรมแต่แค่เด็กกำพร้าครับ ไม่สำคัญหรอกครับดอกบัวมันขึ้นจากโคลนตมแต่เป็นดอกไม้พุทธบูชา ถ้าผมได้ครูจันแรมไปเป็นคู่ชีวิต เสด็จพ่อเสด็จแม่ต้องปลื้มพระทัยเหมือนได้ธรรมะเข้าสู่บ้านเมือง รักกระจีบนะครับ จะไปจีบยังไงเราเป็นศิษย์ก็เป็นครูยกไหว้เจ้าก่อนและตอนนี้เราไปจีบนี่จะไม่จะให้เลยโถพี่แก้วไม่รู้ตอนกลางคืนน่ะพี่ทองน่ะเอาปืนไปยืนอยู่ที่หน้ากุฏิจันแรมอ่ะไอ้ทองใช่เดี๋ยวสั่งห้ามเด็ดขาดจะบอกว่าใครไปก็ยิงให้ไส้ขาดเลย อ่ะไป ผมช่วยเอง พี่แก้วช่วยผมเหรอเออได้ได้ผมไม่ได้ก็ให้เพื่อนก็ได้กัน เพราะในชาตินี้เรื่องเมียผมไม่ได้แล้วผมช่วยเหลือเพื่อนไปอันแมวตัวผู้มันจีบเมียอยู่เต่าไว้นู่น้ำเต็มห้วยไปไม่ได้ผมแบกแมวผู้ไปหาแมวเมียแควนกวนป้อมหัวลายหมด ทำไมเราไม่ได้ก็ให้มันได้ นี่พี่แก้วดูผมเหมือนแมวเหรอไม่ใช่แล้วไป แล้วพี่ทองก็ทางให้ผมบอก